ท่านพระครูอย่างก็พดุง พดุงอ๋อ มันเข้าประตูนี้เนี่ยตรงเนี้ย เข้าประตูนี้ แล้วเจ้าอาวาสนอนไหนครับ อ๋อนอนห้องใกล้นี่เลยเนาะ แต่ว่ามาแบบเนียนเลย
หลวงพ่อก็นอนนี่ คนเฒ่าจะหลับลึก
บ่เป็นกระจก
เป็นไม้ทึบไปแล้ว
ยังตู้ไว้ละ
นั่นแหละที่แรกเป็นแสนน้ำ
ตอนนี้จะได้ซูมไว้นะ เออนี่นะ
มีอายุถ่ายได้นะครับ แต่ว่ารบกวนทางห้ามฝั่งลงตัวนะว่าเดี๋ยวซื้อเป็นจะตัวหาอยู่ไม่พูดตัวก่อน
นี่ คือสามห้อง
ไป พยายามเขาว่า
ใส่แว่นแบบหมอกเลย
เร็ว ตลกแมว
เอ้ยเหมือนใส่แว่นเนาะ เหมือนสะท้อนแสงเลย
เส้นใบเดียวอ่ะ
แต่ว่า อาจจะบ่ได้ใส่แต่ว่าอินฟราเรดอาจจะสะท้อนกับตาครับ
มึงเส้นไหนอ่ะ
ใช่ว่าตรงทางลายช้างเผือก ได้ ส่งไป
น่าจะบ่ได้ใส่เพราะอินฟราเรดมันสะท้อนกับตาบ่ได้น่าบ่ได้ใส่
แบบเราไทยผม
ได้ได้ได้
ใช่เยอะเลยครับตอนหมดหมดกล้อง เดี๋ยวผมถ่าย
ใช่เดี๋ยวเส้น
อันนี้สองเยอะ
อันนี้กล้องจะหน้ามีสอง
สองอันนี้ไม่เนี่ยโอ้ย
ใส่แว่นเนาะ
เอาไป328เอาไปแล้ว
เซ็นก่อนขอครับขอเบอร์โทรครับ
088
088
266
266
8961
ทราบเหตุประมาณกี่โมงอะครับ
เจ้านี่เลยเนาะตี 5 เกินนี่เนาะ
ตี 5 เกินแล้วครับ
นี่ญาติ
ที่ผมขอ
อืม
ที่ว่าง
อ๋อ
320ยิบนะ
จับไปได้ไอ้โลก
ลูกไอ้โลกเนี่ย
320ยิบไปอ่ะ
อ๋อ
320ยิบ
320
อ๋อมาเอาประตูนี่
เอาตัวหลัง
นี่ประตูหน้านี่
ตัวนี้
ประตูหน้านี่
แม่
เข้านี่ออกนี่เนาะ
ตอนออกประตูไหนเนี่ยลืม
เนี่ย
ดู
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
มันยกจากนี่ไปเลยเมื่อก่อนนะ
ใช่ใช่
ยกเนี่ย
อ๋อ ยกจากนี้ไปเลย
ตู้จะมีตู้บริจาคบนนี้
ครับผม
ตู้สีไม้เนี่ย
ตู้ใหม่นะครับ
ตู้ไม้
ทำไม
แต่มันตู้เล็ก
แต่หมูนี่มัน
ได้ละ
ๆนี่มันใหญ่เนาะ
ใหญ่แบบเจ็บห้องนี้ลง
อันเงินมีประมาณเท่าไหร่วะท่าน
ก็คือเรื่องตู้บริจาคในส่วนนี้เนี่ยก็คือบ่สามารถที่จะประมาณได้เนาะ
ครับ แต่เกิน
หลักหมื่น
หลักหมื่นแล้วครับ
ใช่ใช่หลักหมื่น
ครับผม
3-4 หมื่นเนี่ยตามหลัก
3-4 หมื่นอย่างต่ำเนาะครับ ตอนนี้ไอ้คนร้ายมันซุ่มอยู่ตรงเนี้ยเนาะ
ก็บ่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะมาดูลาดเลาก่อนหน้านั้นแล้วหรือยังเขาก็
ครับ แต่ตู้นี้ไอ้ประตูนี้จะเปิดไว้ไหมครับฮะ
ประตูเนี่ยก็คือบ่ได้ล็อก
ครับบ่ได้ล็อก
บ่ได้ล็อกบ่ได้ล็อก
อ๋อ
น้อยลืม
ครับแต่ไอ้นี่ลืมเปิดทั้งคืนหรือว่าไงฮะ
น่าจะทั้งคืนอะ
อ๋อ
น่าจะลืมล็อกเลยแล้วก็นี่เป็น
อ๋อเพราะว่าประตูวัดหน้าวัดก็ปิดมาก่อนฮะ
ปิดปิด
ถ้าผมว่าคนร้ายนี่ถ้า
ก็บ่แน่ใจก็อาจจะมาดูลาดเลาสักก่อนหน้านั้นแล้วหรือยังเราก็บ่รู้เนาะ
ครับผม
แม่น
โอ้
อาจจะมาสุ่มดูแล้วสัก 2-3 วันก่อนแกหรือ 4-5 วันก่อนเราก็บ่รู้
ครับ แล้วประมาณดูกล้องนี่ประมาณกี่โมงเนี่ยประมาณ
ตี 5ก็มาดูนี่ 6 โมงป่ายละ
อ๋อมัน
ใช่ใช่
แล้วมาฮุด
ลงมาทำความสะอาดเนาะ
อ๋อครับ
มาทำความสะอาดแล้วก็เณรมาบอกว่าตู้หาย
อืม
ก็เลยว่ามาดูกล้องวงจร
ครับผม ครับ
มาเขาเจ็บกินกันนะมึงอ่ะ
เดี๋ยวอีเวนต์ต่างๆนะแต่ว่าลอกเลย
ล็อกกูตัว ล็อกล็อกเหรอ
นี่
มันล็อก
ผมดูน่าจะเหมือนมันเหมือนหมูไทยใหญ่อย่างนี้นะ
กลางกลางกลางนะ
จะใช่กันนะ
เอาไปอย่างเดียวเนาะ
เอาเฉพาะตู้
เจียวยาวอ่ะ
ขายาว
เสื้อแขนยาว
เจียวยีนนะเจียวยีน
เสื้อแขนยาวครับ
เจียวยีน
มีห้อยซับแล้วกันนะ
ซักมา
ห้อยซับอีกแขนซ้ายขวาเลยนะ
ไทยใหญ่แน่
แขนขวาแขนซ้าย
ๆนะ